โอ๊ยปวดหัวดิจ้ะ บ่ได้ถ่ายวันที่บ่ได้จับมาโทรศัพท์เจ้าค่ะตั้งแต่ตื่นมาตั้งแต่ค่ำวานเจ้าค่ะยันจนดึกจนดื่นนะเจ้าค่ะเนาะหลายคนที่ร่วมทำบุญมาทางอัมรากับ FC ทางอัมรากับหลายคนอยู่พี่น้องเมื่อคืนนี้ก็ได้ เนาะตั้งแต่อัมราลงคลิปมานะเจ้าค่ะเนาะ อันนี้ซองน้อย
ขอบคุณสุขุสุคนนะจ๊ะพี่น้องที่ซอยทำบุญซอยสนับสนุนพวกเรามาตลอดเนาะค่ะเงินค่ะทำบุญนะคะไม่ได้ไปสร้างบ้านนะคะเงินทำบุญค่ะ
อ้างหัวข้าง
บุญก็คือบุญสร้างมาเยอะแล้วค่ะ
นี่นะโอ้ยดอกไม้แล้ว
โรงเรียนก็สร้างวัดก็สร้าง โรงเรียนก็สร้าง2 บอนละค่ะวัดนี่ 3-4 บอนละค่ะ เอาไปสร้างค่ะไม่ได้ไปเฮ็ดเพื่อนหรอกนะคะ
สร้างหอระฆัง มาเรียน
คนเว้ากันอยู่ละกล้าเว้าได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
พอเดียวบ่อยากคิดมันก็ขั้นปากคิดได้แต่ว่าเอาเงินทำบุญไปสร้างบ้านเอาเงิน
เป๊ะ
เอ้ยพี่น้อง
ทำบุญไปกินข้าวโอ้ย
อัน กระดาษที่สีกออกนะไว้ในนี่สร้างออกมานั่นนะเจ้าของสีคนที่เห็นลงทานออก
บ่อยากเว้ามันก็คันแขวนะคะสิพอเว้าอีหลี
ในลิ้นชักตัวน้อยตัวเพิ่มค่ะ
ผู้พันบัว แล้วอีหยังตื่นมาเลย
บ่มีเวลาหัดอาบน้ำเจ้าค่ะ
ตื่นมาเลยได้แต่หัว
โอ้ย จะไปสีกออกเฮ็ดอีหยังเขาเขียนไว้มันไปสีกออก
กูเบื่อ กูเบื่อบัว้เนี่ย
โอ ยผัวเมียคู่นี้นี่พ่อนากันนานที่กันจมเหตุกันเนี่ยนะ มีเมียเฒ่าเสร็จเป้เอ้ยจมเก่ง
ไปสีกคนที่เห็นลงทานน้ำไปสีกที่
เจ็บเลย
เขียนใส่สีกออกพันบเขียนให้หมู่
จนแห้งพี่น้อง จนแห้งจนได้ปาดเอา
โอ้ยจะมาบอกความจน บ่อยากพบบ่อยากพ่อบ่รายยายห่างเจ้าค่ะ สิมาอ่านรายชื่อสำหรับคนที่ทำบุญกับนางนะเจ้าค่ะเนาะ กามีดังนี้นะเจ้าค่ะเนาะ คุณน้อยแอดดี้จากเยอรมัน 3,600 บาทเจ้าค่ะ แล้วก็ บอกให้เขียนจากใหญ่ขึ้นปะเขียน
ไปโลโอ้ยแล้วกันโทรศัพท์ไปเบิ่งแซดมันเบิ่งมันยังมียอดเงินเข่าอยู่ได้
เม่นบอก
เงินเข่ากับเงินผู้ใด
เอามาอ่านดู
จังหน่อยซื้อว่าสิตกหล่น
น้อยๆรายชื่อคนสิตกหล่นนะจ๊ะค่ะเนาะ
ใช่
ในกระเป๋านะ
แต่ว่าคนเพิ่นส่งมาซ่าเขาก็ไปมอบน้ำหลังก็ได้
ฮ้อนเลย
เดี๋ยวจะอ่านใหม่อีกทีนึงจ้ะ
ทอนเงินบ่
คุณน้อยจากคุณน้อยนะจ๊ะจากเยอรมันล่ะก็ อัน ทานแก้วประดิษฐ์บัวสีแก้วหมู่ของนางเองนั่นแหละจ้ะค่ะเพื่อนตั้งแต่น้อยจนใหญ่จ้ะค่ะร่วมทำบุญนะจ๊ะค่ะ500 บาท คุณจันทิพงษ์โอชา500 บาทนะจ๊ะค่ะเนาะ คุณชนะพลคำแก่น กลาง จังหวัดอุบลจ้ะค่ะ
ราชธานี
500 บาท
ไปอ่านดนตรีเต้นเลย
คุณศักดิ์สิทธิ์ ปิ นาเก300 บาทคุณเวทินเชียงราย 1,000 บาท ลุงต้อย 1,000 บาทแล้วก็เพิ่นให้แม่นางเฮ็ดบุญนำพร้อมเจ้าค่ะ500 บาทนะเจ้าค่ะเนาะขอบคุณหลายเด้อลุงต้อยช่วยทุกงานเพิ่นก็มาเฮ็ดลงทานทุกงานเลย แล้วก็บ่าวเป้จากเมืองพีน 1,000 บาท
อ้าวผัวคือเอิ้นบ่าวเป้
เอิ้นประโดด อันคุณอมรพรหมด้วง 1,000 บาทจ้ะ ใส่ คุณอมรพรหมด้วงพี่บอมนั่นเอง
จาก
สวิตเซอร์แลนด์เจ้าค่ะผู้ใดเงินสั่งกับบ่รู้จักชีวิต คุณอาริยาฝรั่งเศส 1,000 บาท คุณสาคร200 บาทเนาะเอื้อยสมพรสุวรรณภาสี ทรายเป้ เอื้อยสมพรสุวรรณภาสี
สวัสดีพี่น้อง1,650 บาท
1,650 บาทหรือว่า
50 ดอลลาร์
50 ดอลลาร์
50 ดอลลาร์แล้วก็เพิ่นมาให้อำมาลาอัน50เนาะอันใช้จ่ายในงานนี่นะเจ้าค่ะเนาะขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณหลายเด้อเด้อ แล้วก็ทาน
บุญมา
ทองเลินพร้อมครอบครัวอ้ายของนางนั่นเองเจ้าค่ะพอเพิ่นให้
1,000 บาท
พอเพิ่นเพิ่งให้เงินมาใส่จากใส่ซองนำนะเจ้าค่ะ
1,000 บาทพอดี
แม่นเจ้าค่ะแล้วก็นายทองสายนางยงไทย ดานา100 บาทเจ้าค่ะ
100 บาท
เพิ่นเฮ็ดอันเฮ็ดให้พ่อกับแม่เพิ่น
มายุ รี
แล้วก็คุณมายุรี500
500 บาท
บาทรวมยอดเงินทั้งหมด
รวมยอด 1,000
แล้วก็มีของพี่
หมื่น
หมื่น 10,000
12,000 เนาะ
อีคิว
แม่น
12,000
ก็ช่วยมา500 บาทด้วยนะคะ
บ่แม่น 12,850 บาทลองนับเงินนะเขาเจ้าว่าสิเอามาใส่ซื้อในอยู่ในกินปัจจุบันอีก
12,850 บาท
เอาเงินบุญ
เอาเงินในปุ่นมาสร้างบ้าน
ทุนของ
1,000 2,000 3,000 4,000
ทุนของผู้อื่นเอามา ซื้ออยู่ซื้อกินปัจจุบันทุนเฮ็ดบุญบ่แม่นบุญก็ส่วนบุญนะพี่น้อง
5,000 6,000
คันบ่ใจบุญจริงนะเห็ดบ่ได้ดอกพี่น้องเว้าจากแกจริงคันบ่ใจบุญจริงเห็ดคือพวกนางบ่ได้ดอก
7,000 8,000 9,000 10,000 บาท
ความเมื่อยนะเมื่อยอีหลีบ่ได้หลับบ่ได้นอน
นับดีๆนับดีๆ
10,000
เมื่อย
แน่
บาท
เวลาหาบ่ว่าสิเป็นการไล่สดว่าสิเป็นการแลนงานแลนซ้ายแลนขวานะ
ให้มันตกกันนะ
ได้แล้วนี่นะ 10,000 บาท
เมื่อยพี่น้อง แม่สิมานั่งตอบคอมเมนต์มาไอ้คุยกับ FC อ่ะเมื่อยอีหลี
2,000
นับให้มันเห็นชัดเจนแน่โอ้ย
บ่เฮ็ดบุญมาได้บุญนึงนะเมื่อย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
12,000
10,000
10,000
นี่จ้ะ 2,000
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่ก็นับเงินกับนับบ่เป็นนี่ก็แน่ไปนั่นนี่แต่ว่า1,100
11,000
1 2 3 4 5
นี่เด้ใบ500 12,000นะ
แล้วแต่คนเลย
12,000กับอีก 800
นั่นเด้800 850 บาท
เด้ 850 บาทนี่พี่น้องยัด
850 บาท
โคตรพี่น้องเอ้ย
ลงถุงพี่น้องเลย <laughs> มันขี้
แปะซองเปล่ามาใส่
ใส่รวมเลยซอง
นี่จ้ะค่ะลองอ่านแชทดู ว่าเขาเจ้ายังร่วมทำบุญกับเราอยู่หรือไม่นะจ๊ะค่ะเนาะ
เอ้า
เอาซองเปล่าเอาซองเดียว
เดี๋ยว
ใส่งอ รวมยอดให้ไปให้เขานั่นนี่เด่น
โอเค
นั่นสายมีบ่
ไม่มีนะน่าจะหมดแล้ว
ไม่มีนะตรงนี้ อ่ะเขียนให้นะ
หมดแล้ว
ส่วนทางหน้าก็จะมีพี่ใบม่อนนะคะแล้วก็
เขียน เอาเขียนยอดเงินนะแม่
คุณอิคคิวซังนะคะ ใบม่อนก็เป็นประธาน 1,000 บาท
ตัวเจ้าค่ะ
คุณอิคคิวซัง500 รองประธาน
อันนี้จะอะไรเรื่องรายละเอียดนะเจ้าค่ะก็ เราพระป่ารอบที่สองของบ้านอำมาลานะพี่น้องเสร็จหอระฆังให้มันแล้วนะเจ้าค่ะหอระฆังต้นทุนเพิ่นก็ยังเหลืออยู่110,000ประมาณนั้นเนาะ แม่นแต่ว่าค่าสร้างเม็ด
แต่ในมือไม่ได้ก็ได้พญานาค
ตั้งใจเจนะ
โอ้ยเต็มสอง
โมเมนต์ต้นทุน เว่าอีกฟัง เงินข้างอันเก่านั่นเหลืออยู่110,000เงินเก่า
แต่ว่าค่าสร้างนะเม็ดเซ็ตนะคือ
แสน
160,000นะเจ้าค่ะเหลือหันเพิ่นก็สิว่าเฮ็ดกุฏินะรายได้รอบนี้ก็สิหลายอยู่พอบ้านต้นทุนเพิ่นก็เฮ็ดจากโรงงานมาก็สายเพิ่นน่ะอาจสิหลายหลายเจ้าค่ะแต่ว่าสลายสลับอำนาจก็บ่ได้หลายเนาะ
หก
แต่มี
ซ้ำ
เอื้อยที่ร่วมลงทานมานะเจ้าค่ะ นางเฮ็ดโรงทานนะพี่น้อง แล้วก็มีคุณ
หมักโมนะ
พองสมุทร 1,000 บาทอย่าเพิ่งส่วนอะไรนะให้เรารายละเอียดเพิ่นสิสับสน Stop your mouth you understand
เดี๋ยว
now
เดี๋ยว
แล้วก็คุณ เวทีนจ้ะค่ะคุณเวทีนนะจ๊ะค่ะนะเป็นด่วนลงทานน้ำกับนางแล้วก็ของอัน คุณ
พี่เพน
พี่เพนพลเห็ดลงทานหมักบงเต็มแก่อยู่หลังบ้านหมดเลยจ้ะค่ะ
แตงโม 2,000 บาทพี่น้อง
แมนกะซีตอนเที่ยงแหละเที่ยงบ่ายๆเนาะกะซีเอา
เป็น บ่ายเขาให้ป้าป้าบ่ายสอง
ขนใส่รถ ลงไปเลยตอนเที่ยงนะ
ให้ป้าป้าบ่ายสองเพื่อสิมาหอดเฮากระดนอยู่แล้วก็แจกทั้งนี้นำ
โอ้ยเป็นชั่วโมงเธอเป็นชั่วโมง แม่นเป็นเจ็ดแล้วก็สิพากระเจ้ากิน แถวเฮือนเฮ็ดเวียกนั่นนะเจ้าค่ะ มื้อนี้มีหยังกินในงานคะ
เป็นมันกินอยู่
ในงานนี่ค่ะ
อ๋อกสิมีสิ่งมีไข่
มีเนื้อเจ้าค่ะมีเนื้อนะคะเนื้อจากกระเป๋าของนางเองนะเฮ็ดจัดงานเจ้าค่ะพอบุญประจำปี
ซอยการพลาก็ออกซอย
แม่นพ่อบุญประจำปีนะพี่น้องมันก็ต้องเฮ็ดทุกปี
ปีละเทื่อเจ็บพลัง
ตาม ระเบียบนะเจ้าค่ะ
เสียหัวขาด
พี่น้องไอ้
ส่วนเครื่องดื่มกันเบิดหลายบาทนะคะมันคือโอ้มันคือวานเนี่ยท่านไปค่ะ10,000 กว่าบาทค่ะเฉพาะเครื่องดื่มนะคะ เฉพาะเครื่องดื่มเจ้าค่ะ
มันเป็นประเพณีพี่น้องเอ้ยทางพี่นะค่ะเป็นบุญบ้านแล้วต้องไปกินซีนบ้านนั่นเป็นเอกลักษณ์และเป็นประเพณี
อ้าวเฮาสิไปเตรียมผู้บอกให้เตรียมตัวอยู่ที่แล้วก็ไปพุ่นไปโรงงานบ่
แต่งโตแล้วก็ไปพุ่น
มึงสิทารับอยู่บ้าน
ก็ไปพุ่นแล้วก็ไปเริ่มมันจะพุ่นแล้ว
นะ
ก็ประมาณบ่ายโมงจะไป
ป้าดย่างนี่เมื่อยหึ่งเลยเฮ้ย
ม่วนกับไกลเติบเลยแต่ขันยางม่วนมันก็ฮอดไว้อยู่ดอก
ในงูงูไปแล้ว
เอาติ๊กให้นะแม่เงินสิเฮีย
มา
ข้าวติ๊กเห็ดหยังเดี๋ยวของไอ้เปาอีสอกเขาอีซีมาก็รวมไปบัตรเดียวโลดจังบ่ยาก
ได้แล้ว
บ่อันนี้ส่วน
เลยบ่ยาก
อันนี้ส่วนของอัน
ช่องส่วนรวมของฉันอันนั้นก็เอาไปแล้วนั่น อ้าวบัดนี้ โอ้ยข้าแต่ว่าเป็ดเป็ด
เดี๋ยวเขาจะเป็นคนเก็บไว้นะฮะ
ของเบากับตันเดี๋ยวเพิ่นจะมาส่ง อันนี้ชุดของอำมาไลนะคะประธานใหญ่นะจ๊ะเป็นประธานแต่ว่าใหญ่ถอดเป็นประธานไปเอาเงินมา คนยัง
เด้อ
<laughs> ประธานต้องใส่เงิน
เงินในกระเป๋าคุณ ประธานเพิ่นยังไม่ได้ใส่เงินอยู่จ้ะค่ะ โอ้ยจุกมาบ่ได้บ่คะหิวมาคือบ่เอาคุณคันมันอยู่ในกระสอบ
อาจารย์ตู้
เป็นเมียเฒ่า
คือบ่เอา
สค่อย
จม
กระสอบ
แน่เนาะ
เป็นเนาะ
เนาะแจ้งหลานตู้สค่อยอ่าวอีกแล้วเนาะ
เป็นเมียเฒ่าจมเป็นเจ้
อยู่ในท้องนี่บ่
ปวดปิดประสาทให้เป็นไมเกรนนั่นแหละ
ฮะ
ไปของตีมันลืมใส่ สาธุเด้อบุญกุศลอันใดที่ลูกได้เห็นสามารถศาสตร์ที่แล้วถึงศาสตร์ปัจจุบันบุญคุณบุญกุศลจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญโรคภัยไข้เจ็บก็ได้มีสาธุ
100,100 ปีเด้อ
ตังไปสร้างบ้านหรือเปล่า
คือมาใส่น้ำลายติด
ทำไมต้องเอาตังค์บุญไปสร้างบ้านนะ
สิเว่าสาวสาวพี่น้องเอ้ยยามจัดยามใดเบิดหลายกว่าคนอื่นเท่าใดเบิดทีละเป็นหมื่นสองหมื่นพวกนางนั่นวิจังซี่เดี๋ยวมันจักขาทั้งขานี่ออกซอยกันได้สิอำลายกระเบิดหลาย
เมน เมนก็มีเอื้อยอ้ายหลายๆคนอยู่กับซอยเด้อเจ้าค่ะเนาะ
แต่คนคิดกัน คิดได้แบบเอาเงินไป เอาเงินเฮ็ดบุญไปสร้างบ้านโอ้ยคนละเงินแล้วคนยัง จับใจ
ว่าเป็นตาลงนรกทั้งเป็น พระเหตุบุญประว่า
จะเอาสมองส่วนใดมาคิดคันสิว่านะก็ได้ ผู้ไปเหตุงานแต่ละงานเพื่อจะแล้วเดี๋ยวเมื่อยก็สิตายเนี่ยก็ใช่ไปรับงานเหตุงานหนึ่งของนางพักกันหนอกเต็มเนี่ยบ่เพื่อจะแล้วงานหนึ่งแต่ว่าเอาใจบุญนะพี่น้องเขาก็อยากเหตุอยาก
อันนี้ก็ติดเรียบร้อยอันนี้ก็
อันนี้ของไผ่อันนี้บ้าง
สร้าง
เป็นซองน้อยซองน้อย
เออ
อันซองน้อย อันทีมบ้านโนนสูงเขาเจ้าก็มากินข้าว บ่าวปอยเจ๊สายแดกหลายๆคนเนาะกับบ่าวยังไงอยู่ลงมาบ้านก็เดี๋ยวสิลงไปเบิ่งอยู่จ้ะค่ะ เอาซองหน่อยไปหายเพิ่นก็เลยใส่ซองร่วมชั่วทำบุญด้วยเจ้าค่ะ
ร่วมชาติ
ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน
ชาติก่อนเราเคียงคู่เคียงปลูกดอกไม้รวมต้น
ดอกบานเลยได้ละ
ชาติที่เราสองคนฉันไม่สนใจใส่บาตรร่วมขันชาตินี้เราสองเราสอง
ไปไปไปลูกนี้เท่านั้นลูกนี้ไป
เขาอยากเชิญกัน
เราต้องโศกสัน
เอามาคืนยังบ่พอบ่
เมื่อคืนยังนอนคนนี่นอนอยู่ผี
บ่เชื่อดอก
หลานก็นอนอยู่นี่
อยู่ข้างในเขาไม่ได้ยินเสียงหรอก
สาวร้อยก็นอนอยู่ใน
บ่
มาไล่ฉันออกจากห้อง เพิ่นนอนกับอันนางข้าวหอมฉันโอ้ตายแล้วสิใช่ที่นอนฉันนางข้าวหอมเพิ่น พูดขึ้นไปนอนนั่นที่นอนนะคะไฮโซไหมคะ
นางแบบแพงหมาเนาะ
เดี๋ยวสิไปลงเมืองข้างล่างก็จะค่ะ แต่ว่าส่วนหมู่พวกจะมาส่งซองนางสำหรับคนที่ไปโรงงานบ่ได้นะเจ้าค่ะบ่แม่นว่าบ่ได้นะคะบ่แม่นว่า <laughs> อาถรรพ์นะคะเขาเจ้าติดงานเขาเจ้าติดงานกลางวันนะล่ะ
คนก็บ่ไป มาแรงแล้วมากิน
เขาเจ้าจะบ่มากลางเว้นเขาเจ้าก็จะมาเฮือนอำมาลาพี่น้องมาส่งซอง อัน ที่เป็นประธานแล้วก็รองประธานนั่นแหละจ้ะค่ะก็สิเป็นมื้อเช้าพุ่นสิไปมอบอีกเทื่อนึงนะจ๊ะค่ะ
แม่นะ
เดี๋ยวสิลงเบิ่งข้างหลังก่อนว่าเขาเจ้า ได้ยังกินอิ่มหรือบ่หรืออิ่มหรือบ่อิ่มหรืออิ่มหรือจังใดนะจ๊ะค่ะเนาะโอ้ยฉันปวดหัวสิเป็นไมเกรน อาบน้ำแล้ว
ถือพวเซิงมือเดียวปวดหัวแล้วพี่น้อง ทั้งที่สีสว่าง
บอกว่าตัดแน่แขวนั่น
ทั้งที่สีสว่าง อะกูฝนมาแต่เมื่อคืนกูจ้องมาอยู่สิฝนมาอย่างนี้ ไปได้มันเศร้าเจ็บหรือเปล่าเฮ้ย
โดนดันฉันว่ามันจะอักเสบข้างใน จะเห็ดปล่อยแห้งเดินยามเห็ด
ไม่ค่อยเนาะ
มันแห้งดีเลย
ค่อยมันว่าสิแซ่บ่
อ๋อมันแห้งดีเพิ่นว่ามันแห้งดีตายไปเลยอีเถ่า
มันทักไป
เอาไปมันแห้งเจ็บแหละปากไว้โดนมันแห้งบ่ดีเลยนะ
แม่น
แล้วเจ็บพลัง
แม่นมันสิตัด
เดี๋ยวสองนางก็เดี๋ยวสิตามมาจากหน่อยประมาณ
กำลัง
บ๊ายบาย กำลังบอกกำลังมาบอก
กำลังมา
นางขาวหากระตำแตงแล้ว
ทำแตงซ้ำเศร้า
นางบอกนางแต่งตัวมาเรียบร้อยนะคะสวยมาเลยนะคะนางบอก
แต่งมาแต่บ้านผมเตรียมพร้อมมาอย่างดี ก็มาฮอดมันฮอดอะไร
เยิ่มเบิดค่ะ
เกลือหน่อยเนาะ
แต่งกระโบกหนาไว้ด้วยพี่น้องเอ้ย
ไปลงไปเบิ่งอันแขกอยู่หลังบ้านกันนั่นสักค่ะ มาหยังอันนี้
มาขายกะเลม
โอ้ยหนาวสิตายมาขายกะแลม
ห่อนหัวสิแตก
สิโอ้ยสิบ่ได้เมาอะกะแลมไปอันเฮ็ดลงทานบ่วะ
เมาเลยก็เจ๊
กำลังเฮ็ดกินเจ้าค่ะ
สบายดีพี่น้อง
ครัวสี่คนโอ้ยเฮ้ยจ้าโอ้ยอย่ามากอดฉันโอ้ยฉันนี่มากอดฉันจะไขหัวลูกหัวโกนโอ้ยอย่ามากอดท้องฉันมดลูกฉันแห้งอักเสบอยู่
สบายดีพี่น้อง
ยังว่าท่านเช้าขาด
กำลังเฮ็ดกินเจ้าค่ะ
เฮามีเรื่องต้องคุยกันเด้อ
แนวอยู่แนวกินพี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยังดอกเนาะเจ้าค่ะ คันสิอาหารแนวอื่นก็ย่านบ่ครบปากครบท้องกัน ย่านบ่อิ่มปากอิ่มท้องเนาะเจ้าค่ะเนาะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งของ โอ้ย อันอาหารน้ำฉันคืออันตากแดด โอ้ย นี่แหละโรงทานน้ำเจ้าค่ะ นางเสร็จโรงทานน้ำตอนบ่ายเนาะ ต้อนรับผ้าป่านะเจ้าค่ะเนาะ
เก็บเอาห่มแล้วก็เด็
เอาสาดมาคลุมมันเลยกว่า ผู้ใดไปทางใดเบิด ไปเบิ่งแตงโมก่อน แตงโมก็เต็มเจ๋เฮียนนะคะ ขวดพุทธหมากโล่งๆ ค่ะ ด้านหลังๆ โอ้ย แขกไปเบิดแล้วพี่น้อง มาพอแขกไปเบิดแล้วเจ้าค่ะ โอ้ กินอิ่มแล้วเขาไป เดี๋ยวก็มาใหม่ค่ะ พวกเจ๊สายแดก เดี๋ยวเขาก็มาใหม่ เขาขึ้นบ้านเทิงนะเจ้าค่ะ
สบายดี
สบาย
โอ้ย มีแก้วไวน์พร้อมเจ้าค่ะ
อ้าว อันนี้คือเบื้องหลังการแสดง เบื้องหลังถ่ายคลิปพี่น้อง นี่แหละคือผู้ช่วย
เอาเบื้องหลังบ่ทันได้ถ่ายบ่ได้เฮือนใด
ยังบ่ทันได้ถ่าย
เออ เบื้องหลังเพิ่นเอาพี่น้อง โอ้ย เพิ่นสิมานั่งถ่ายผู้เดียวเพิ่นนะคะ อยู่หลังบ้านค่ะ
แค่กินแวบๆ ก็ได้คลิปแล้ว กว่าสิได้นั่นนะ วิ่งกันเอานั่นมาเอานี่มา ว่าเตรียมนี่แหละพี่น้อง
มีแก้ววงแก้วไวน์นะคะ
แม่น ออกสื่อต้องสะอาดแล้วก็
เมย ไปเอามาเป็นแก๊ส แก้วไวน์เขามีเป็นแก๊ส
ต้องหรูหรา เดี๋ยวเขาเจ้าสิด่ามาอันสกปรกซกมกเนาะ
หลังบ้านฉันมี
ฮะ เลยมาส่ง
เดี๋ยวจะขึ้นข้างในก็จะ
ตั้งแต่เช้ามายังบ่ทันถ่ายคลิป
ไอ้นาง
เดี๋ยวมึงนั่งถ่ายแป๊บนึง อีนี่เดี๋ยวมา บอกมา มายัง
เบื้องหลังเพิ่นนะคะ เบื้องหลังเพิ่น
ทำงานแป๊บนึง
ขึ้นเฮือนก่อนนะคะ
เมากะแลมกูเลย กูสิไปขายกะแลม
เมาอหย่างอีก
ขายกะแลมมันยังเสียกูเมา แต่กูเมามึงก็บ่ได้ขายนะวะ
เฮ้ย เขาแห่มา มันฮ้อน ซ้ำสิได้ขาย
มึงกลัวมึงเตรียมสองถัง
แต่ว่า แต่ว่าเธอนะ ก็บ่รู้นะ เขาต้องไปกินของฉัน เพราะว่าฉันมีโรงทานน้ำ น้ำหวานค่ะ
โอ้ย มันกะแลม
มันได้ขายอยู่แล้ว มันฮ้อน
มึงอยากขายแล้วมึงต้องเอาสองถัง คนหนึ่งผัวอยู่มุมนั่น มึงอยู่มุมวัด
ผัวบ่อยู่
ไปใส่
เออ เมือก่อนเจ้าค่ะ ขึ้นก่อนนะคะ ไปหาล้างหน้าล้างตาก่อนเจ้าค่ะ
30 ยังขายได้เลย
พี่น้องเอ้ย จักสิไปงานใดล่ะค่ะ มื้อแลงนี่นะคะ
บัตรเติมเงินเขาบัตรเติมเงิน
บัตรเติมเงินนะคะ หนึ่งซอง สองซอง สามซอง สี่ซองเจ้าค่ะ ซองงานแต่งนะคะ
ว่าจะกระซองงานพันพอดี
บ้าดี ใส่ซองละ 100 บ่เป็นนะคะ เออ ใส่ซองบ่ 100 บ่เป็นนะคะ
50,000 เจ๊
50,000 ก็บ่เคยใส่ค่ะ ต่ำสุดก็คือ 500 แล้วค่ะ
ชอบใส่ร้ายแล้วเขาจะชอบ
แต่งใส่ชุดราตรีเข้าไป ไปใส่ 50,000 ย่อ พี่น้องจ้ามานั่นนี่กับแสดงลาพาจากหัวหยุ่งหัวยองทั้งคืนทั้งเศร้าเลยเจ้าค่ะ ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณด้วยอายบทชุกุทุกคนนะคะ ที่ร่วมทำบุญนะเจ้าค่ะเนาะขอให้ผลบุญจงเกิดกับทุกคนเด้อเจ้าค่ะเด้อ สาธุเด้อบุญมาฮอดแล้วขอให้เจ้าได้หน่วยแก้วอันประเสริฐมงคลในสากลคนลือชื่อเสียงดังเปี้ยง คนทั้งเมืองอย่าเทียมใดให้มีหลายเลิศเปิ้นเงินให้มีร้อยล้านบ้านให้มีร้อยสั่นแสนกันแม่กระไดให้เป็นผู้มั่งคั่งเยาอังเนามโนโมทนาทานบัดใดให้เตาขึ้นมาคงทานยามเศร้าทานยามสวยทานยามใดก็สั่งถอนอย่าเคินขอนขาดสลายผาขี้ริ้วผาขี้ลายคอยกลายเป็นดีเป็นสิทธิมียนต์โพดเงินเต็มบ้านจะเด้อเจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ
เป็นซุปเปอร์เลอร์
นี่พ่อเธอน่ะเป็นสัปเหร่อใช่ไหมฉันเป็นสัปเหร่อฉันสิเป็นแม่สัปเหร่อค่ะ อ๋อ
สัปเหร่อ